ซื้อเบียร์มาฝากด้วย <laughs> น่า คนดีใจมาก เจ้านายให้เงินมา 2,000 บาท นี่ เจ้านายให้เงินมา สาวลาวไปเที่ยวปีใหม่ เจ้านายให้เงินมา ไปเที่ยวปีใหม่ เจ้านายให้เงินมา 2,000 บาทนะจ๊ะ หลังจากที่แบบสงกรานต์ที่ผ่านมานะจ๊ะ ก็คือได้ไปท่งไปเที่ยวกัน หยุดไปเนาะ เจ้านายก็เลยถาม เจ้านายเซอร์ไพรส์ว่า ไปเที่ยวมาหมดเงินไปเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบบอกว่าหมดไป 1,500 ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย กลับมาเจ้านายก็เลยให้เงินมา 2,000 บาทนะจ๊ะ 2,000 บาทเล่นปีใหม่นะจ๊ะ มีเจ้านายดีก็ดีจั่งซี้เนาะจ๊ะทุกคนจ๋า อย่าว่าเด้อ คนไทยใจดีจริงๆ นะจ๊ะ คนไทยใจดีอีหลีจ้ะ โดยเฉพาะแม่นเจ้านาย เจ้านายแม่น้องไข่มุกเองนะ ใจดีแฮงจ้า ล่าสุดไปเที่ยว บ่แม่นไปเที่ยว ไปเฮ็ดงานนี่ ไปญี่ปุ่น ซื้อน้ำหอมมาฝาก แล้วก็ซื้อเบียร์มาฝากด้วย <laughs> น่ารักมาก เจ้านายเป็นเจ้านายที่น่ารักมากเลย เทศกาลไหนๆ ก็ได้ของขวัญ ไปไสกลับมาก็ต้องมีแนวมาฝากนะจ๊ะ เป็นความโชคดีแล้วก็ความโชคดีหั้นแหละ <laughs> เป็นความโชคดีของแม่น้องไข่มุกนะจ๊ะ ที่แบบว่า ที่มีเจ้านายดีแบบนี้นะจ๊ะ น่ารัก สิมาเล่านี่ก็คือประเด็นก็คือเขาน่ารัก ไปไสก็มีของมาฝาก แล้วก็เนี่ยล่าสุดปีใหม่ ให้เงินมา 2,000 มันอาจสิบ่หลายสำหรับทุกคนนะจ๊ะ แต่ว่ามันหลายสำหรับแม่น้องไข่มุกเนาะ แค่ได้แค่นี้ก็ดีใจละจ้า เพราะว่า โอ้ กว่าสิเฮ็ดงานถ้าเป็นรายวันกะหลายวันเติบเลยจ้า <laughs> กว่าสิได้เงินมา 2,000 นี่ เป็นความโชคดีแล้วก็ความดี มันก็เป็นความดีใจอะเนาะ มันอาจสิบ่หลายสำหรับทุกคนนะ ทุกคนอาจสิว่า โอ๊ย แค่เงินแค่ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเฮามันก็ดีใจเนาะ มันก็เป็นน้ำใจที่เขาให้เฮามา เพราะว่าเงินเดือนเขาก็ให้เฮาทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็เงินเดือนก็ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ย เวลาเทศกาลอิหยังต่างๆ เนี่ยก็สิแบบ ก็สิมีของให้ ถึงแม้ว่ามันสิแบบบ่หลวงบ่หลาย แต่กะมันก็เป็นน้ำใจที่เขานึกถึงเฮา ที่เฮาเป็นลูกน้องจั่งซี้นะทุกคนจ๋า บ่ฮู้ว่านายจ้างคนใด ได้อันนี้อยู่บ่ แต่ว่ามีพี่น้องคนลาวคนใดมาเฮ็ดงาน หลายคนก็อาจสิได้หลายกว่านี้เนาะ แต่ว่าแม่น้องไข่มุกหั้นได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ถึงเล็กๆ น้อยๆ แต่มันก็เป็นน้ำใจที่เขานึกถึงเฮา ไปทางใดก็ซื้อของมาฝากเนี่ย เบิ่ง เนี่ย อันนี้คือล่าสุดเพิ่งไปมามื้อนี้ ได้เบียร์มาฝาก บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่นะจ๊ะ อันนี้บ่ทันได้เคยกิน เคยกินแต่อีกแบบหนึ่งที่เพิ่นเคยซื้อมาให้ ดีใจมากเลยทุกคน ดีใจ จักแม่นดีใจได้เงิน จักแม่นดีใจได้เบียร์ก็บ่ฮู้ อันนี้ <laughs> เอาเบียร์มากอดไว้เลย ดีใจ ลงรถมาได้ มีของมาฝาก ดูสิ ไปเปิดว่า อ๋อ เบียร์ <laughs> สงสัยฮู้ใจลูกน้องว่าลูกน้องมักกินหรือเปล่า อ๋อ ลองให้ซื้อมาเบิ่งว่ารสชาติมันแซ่บบ่ เพิ่นว่า ว่ามันสิแซ่บคือเบียร์ไทยอยู่บ่ จั่งซี้นะทุกคนจ๋า โอ้ย ดีใจ ได้เงินตั้ง 2,000 เจ้านายของข้อยนี่ใจดีแฮงนะทุกคน บ่ฮู้ว่าผู้ใดมีเจ้านายใจดีคือข้อยบ่ <laughs> หลายคนอาจสิมีได้ดีกว่านี้เนาะ แต่ว่าเฮาหั้นก็ดีใจแหละที่เขานึกถึงเฮานะ น่ารักทุกเทศกาลเลยอะ มันก็เป็นความดีใจของเรานี่แหละนะ ปีใหม่ สงกรานต์ อิหยังซี้ หรือว่าแบบสิกลับบ้านจั่งซี้นะทุกคน เพิ่นก็สิแบบว่าให้ส่งค่ารถค่าล้อจั่งซี้นะ เจ้านายนะ น่ารักแฮง ขนาดแบบเบิกเงินเดือน ครั้งที่ก็หลายหมื่นอยู่ ก็ยังแบบว่า ขอเบิกเงินเดือนนะคะ ได้ อิหยังจั่งซี้นะทุกคนเนาะ ไม่มีปัญหาเลย น่ารัก อย่างคลิปที่แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาเป็นทาส มาเป็นทาสก็ซ่าง มาเป็นทาสเขาก็ดีนำ ให้เงินให้คำ น่ารัก น่ารักทุกเทศกาล มาเป็นทาส มาเป็นหยังก็ซ่างจ้า มีเจ้านายน่ารักแบบนี้ก็ดีแล้วเนาะทุกคนจ้า อย่างสุดท้ายนี่ก็ฝาก ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องไข่มุกมะลิให้แหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่จ้า หัดทำคลิปใหม่ จั่งใดกะฝากเนื้อฝากโต ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ได้ ขอบคุณค่ะ